ปลาหมึกอาเจนยัดไข่แบบนี้ใช้เวลาย่างนานไหมนะครับสำหรับน้องๆมือใหม่ทุกท่านที่คอมเมนต์ถามนะทุกคนเนาะกลัวมันย่างยากกลัวมันจะไม่สุกนะครับทุกคนนะไม่ต้องกลัวนะครับไม่ต้องกลัวนะครับเพราะไข่ข้างในอ่ะมันสุกมาแล้วนะครับวิธีทำผมสอนในช่อง YouTube นะครับมาดูครับว่าผมใช้เวลาเท่าไหร่นะทุกคนนะในการย่างปลาหมึกแต่ละตัวในปลาหมึกอาเจนเนี่ยย่างง่ายมากทุกคนฮะประมาณสามนาทีนิดๆถึงสี่นาทีนะครับปลาหมึกสุกแล้วฮะทุกคนนะไอตัวนี้ผมใช้ขายตัวละหนึ่งร้อยบาทนะครับทุกคนนะผมใช้ปลาหมึกอาเจนนะใช้นะไซส์ไหนได้หมดนะครับทุกคนนะตัวเล็กเราก็เอาขายราคาลดลงหน่อยตัวใหญ่เราก็ขายตัวร้อยนะตัวแปดสิบนะทุกคนนะวันหนึ่งผมจะขายในร้านนะครับช่วงนี้นะครับประมาณวันละยี่สิบห้าตัวนะครับเฉพาะปลาหมึกอาเจนยัดไข่นะครับถ้าเป็นฤดูหนาววันละประมาณหกถึงเจ็ดสิบตัวนะครับผมขายตัวแปดสิบถึงหนึ่งร้อยบาทนะครับทุกคนนะสังเกตยังไงนะครับว่ามันสุกหรือไม่สุกนะทุกคนนะปลาหมึกมันจะเปลี่ยนสีนะครับถ้าเป็นปลาหมึกอาเจนยัดไข่นะไข่ข้างในเราไม่ต้องห่วงแล้วนะครับเพราะผมสอนวิธีการนึ่งทำให้ไข่สุกมาก่อนแล้วนะทุกคนนะสูตรนี้ขายดีมากนะครับสูตรมืออาชีพนะครับผมใช้ขายมานานมากกว่าสิบปีแล้วนะครับทุกคนนะมืออาชีพเขาทำแบบนี้กันหมดนะครับสมมุติว่าเราไม่เอาไข่ข้างในเนี่ยไปทำให้มันสุกแล้วย่างได้ไหมได้ครับแต่คุณจะใช้เวลานานมากนะครับสิบนาทีสิบห้านาทีไข่ข้างในมันยังไม่สุกเลยนะครับอีกอย่างหนึ่งไข่มันจะคาวนะครับถ้าเรานึ่งไข่สุกเสร็จแล้ววิธีทำอ่ะผมสอนในช่อง YouTube แล้วเนี่ยไข่ก็ไม่คาวนะครับย่างก็ย่างแป๊บเดียวทุกคนดูนะครับใช้เวลาประมาณสามนาทีนิดๆนะถึงสี่นาทีนะครับสำหรับมือใหม่ทุกท่านนะครับสังเกตนะครับสีมันจะเริ่มเปลี่ยนจะเริ่มไม่ไหม้เห็นไหมทุกคนนะเนี่ยครับ เนี่ยครับเห็นไหมฮะของผมใช้เวลาประมาณสามนาทีกว่าเกือบสี่นาทีนะทุกคนนะตามคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับวันนี้ถือคลิปด้วยแล้วลูกค้ามายืนรอซื้อหน้าหน้าร้านด้วยนะทุกคนนะมันเลยตะกุกตะกักหน่อยนะครับเนี่ยครับ การย่างเทคนิคการย่างนะทุกคนนะมันอยู่ที่รูปแบบของตัวบุคคลเลยนะครับจะถอดหนวดมาย่างให้มันสุกก็แล้วแต่เรานะครับทำได้หมดแล้วทุกคนเนาะพลิกแพงเอานะครับเนี่ยครับนี่ เห็นไหมครับบางคนก็จะย่างทั้งตัวเลยแล้วหั่นหนวดปลายหนวดเองก็ได้นะครับให้มันสวยงามเนาะแต่วิธีที่เรียบง่ายและว่องไวนะครับถอดหนวดมาครับแล้วเอามีดผ่าตรงหัวหนวดมานะครับทุกคนฮะเนี่ยครับไม่ถ้าเราไม่ผ่ามันจะไม่สุกนะทุกคนนะมันจะสุกช้านะครับเนี่ยครับเอามีดผ่าเข้าไปครับเนี่ยครับตรงกลางมานะครับนี่ผ่าชึกเข้าไปเรียบร้อยครับเนี่ยครับเห็นไหมครับเนื้อมันจะขาวนะครับเดี๋ยวสักพักเนื้อมันจะเปลี่ยนสีนะทุกคนนะสีมันเริ่มเปลี่ยนแล้วนะครับไข่ข้างในมันสุกมาแล้วนะเราไม่ต้องกลัวย่างแป๊บเดียวนะครับใช้เวลาย่างประมาณสามนาทีนิดๆถึงสี่นาทีเนาะมือใหม่เนาะผมกะให้สี่นาทีนะครับโดยประมาณนะทุกคนเนาะเพราะมันอยู่ที่ไฟของแต่ละท่านด้วยนะครับเนี่ยครับนี่สังเกตว่ามันจะสุกหรือไม่สุกสีมันเปลี่ยนนะฮะทุกคนนะแล้วอีกอย่างปลาหมึกสุกน้ำหนักมันจะเบานะอย่าย่างนานเกินไปนะครับแค่นั้นครับเนี่ยครับ ลูกค้าก็หยิบมาอีกหนึ่งร้อยบาทนะครับทุกคนนะปลาหมึกไข่สองตัวผมขายตัวละร้อยชุดนี้ก็สองร้อยบาทหั่นซอยราดน้ำจิ้มให้ลูกค้านะครับแถมไม้เสียบให้ลูกค้าไปหนึ่งชิ้นนะครับทุกคนนะครับจบครับ
ดูแล้วกล้าแบบมือไข่อ่ะ
สองร้อยบาทนะครับชุดนี้นะครับปลาหมึกไข่สองตัวเรียบร้อยฮะทุกคนฮะ
มาเลยมาเลย
ประมาณสามนาทีถึงสี่นาทีเนาะทุกคนนะโดยประมาณนะครับลองไปฝึกย่างกันดูเนาะทุกคนเนาะ
ดูแล้วกะดูแล้วมันก่อน
แล้วเดี๋ยวเราย่างไปนานๆเราก็ย่างเป็นเองนะทุกคนนะสุกไม่สุกเราดูแป๊บเดียวเราก็รู้นะครับ
วางข้าวนี่เลย เดี๋ยวไอ้จัดการ
นะครับโดยรวมก็จะเป็นประมาณนี้นะพี่ๆน้องๆนะนะครับลองไปศึกษาดูนะครับในช่อง YouTube นะครับนี่